ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เรามาเล่น Roblox กันนะครับผมก็วันนี้เรามาเล่นใน map Kaiju อะไรอะก็อตซิลล่าหรอ แบบเป็นเหมือนแบบก็อตซิลล่านะคน กด play นะเดี๋ยวกด play นะปิ๊กกด play นะคนโอเคไปลุยคือนี่คือไม่เคยเล่นนะทุกคน loading โหลดโมเดลนะผมโอเค loading อะไรนั่นอะไรวะเนี่ย loading เชดตัวเฮียไปนะโอ้โหก็อตซิลล่านี่ว่าไม่ใช่ตัวเฮีย แล้วพี่เป็นตัวอะไรอะ
Hello, motherfucker.
มาเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเล่นไงอ่ะเฮ้ย
เอ้ามึงเป็นชินก็อดซิลล่าไปเป็นตัวอะไรอะ
พี่เป็นตัวอะไรไม่รู้อะ ก็อตซิลล่า เหมือนแบบขาจะหักๆเลยไม่ค่อยได้แล้วแต่ถ้าขานะคนเดียวแล้วมึงอยู่ไหนปิ๊กมึงเป็นตัวอะไรวะ
กูเป็นก็อดซิลล่า
ไหนอะพี่เห็นมาร์คละ
กูอยู่ในเมืองไหนกูก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้มาร์ค
เนี่ย
เอ้ยปิ๊กอ๋อนี่มึงเหรอไม่ใช่มาร์คนี่มึงนี่ว่ามึงตัวเดียวเหมือนไอ้มาร์คเลยเว้ยแล้วกูตัวเหี้ยเนี่ยมันน่าเกลียดแท้
ไหนไหน
วัน อุ้ยเชดโดนกูดิมาต่อยกูไมเวนมึงโดจระเข้ฟาดหางกู โป๊ะ
เฮ้ยกูจะทำลายเมืองกูอยู่
อ๋อต้องทำลายมือนี่ว่าเอ้ยเอาดิโป๊ะ โป๊ะกูว่ามันไม่ใช่แล้วกูว่ากูต่อยมึงเนี่ยยับเลยเฮ้ย skill 2คืออะไรอะ
เฮ้ย
สเปคจับ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
กู
กูอุ้ยเฮ้ย กู skill ใส่เมืองอะมันจะของกู skill 2อะไรอะม้วนตัวตีลังกาตุ้มพังหมดเลยเฮ้ย เชดแล้วอะไรอะ THREET อะไรอะคืออะไรอะ เฮ้ยตัวเฮียเราโคตรใหญ่ก็อตซิลล่าไอ้เฮียดำเฮ้ยเฮียนั่นแม่งของตัวเราเฮียเราเป็นลูกน้องเราคามมาก่อนเฮียลบกันเลย
แม่กู
ตัวที ตัวทีคืออะไรวะ คำรามเหรอ ชิป
เฮ้ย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 มันเอากูมันเอากู
อุ้ยกูวิ่งเร็วเดี๋ยวกู
มันเอากู
ช่วย มึงเจอจระเข้ฟาดหางกูไอ้สัตว์เพื่อนทำเฮียอะไรกูทำเฮียเพื่อนกู
โอ้โหโคตรแรง
จระเข้ฟาดหางดิ ไม่ได้แอกกูหรอก จระเข้ฟาดหางนี่ยักษ์นี่ปิ๊กช่วยกูต่อยดิ กัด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 ยักษ์เลยจะสู้ไอ้เล็ก มานี่มานี่มานี่นี่ จระเข้ฟาดหางนี่โหไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยมันดูเรื่องมันดิยอมมาสัตว์ไปละ ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันพ้นแสงปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปิ๊ก
คนใส่กู
โอ้โห
รอยครับผมกูจะตายห่าตายโหงนะครับ
ไอ้ที่นี่แม่งทำเพื่อนกู ทำเพื่อนกูคือผมว่าผมต้องทำลายเมืองให้แบบพังเรียบเรียบหมดเลยว่ะน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะ มีเกิดไว้ทางพังเมืองเฮ้ยอย่ามาฆ่าดิเฮ้ยตัวอะไรมาช่วยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนแฝดกูแฝดกูมาแล้ว
ใครวะ
กูแฝกกู
เอ้าแฟนตายละ
คำรามดิ
เอ้า
เอ้ากูตายที่ก็อตซิลล่ากูตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ย กูเพดิ
มึงอยู่ไหนอะ
กูเกิดใหม่แล้วกูไม่รู้กูเป็นตัวเหี้ยเหมือนกันนั้นน่าจะตัวเดิมมั้ง โอเคเกิดมาละ
กูอยู่เมืองเดิมอะเมืองใหญ่เลย
เฮ้ยกูอยู่เมืองใหญ่เว้ยใหญ่โคตรเอาละมึงกูได้เวลาพังมือแล้ว skill 1ฟาดหาง skill 2กระโดดทุ่มเจ็ด ตัว T คืออะไรวะ ชอบ skill 2สุดละทุ่มแม่งเลย
มันทำอะไรได้วะไอ้สัตว์นั่นแหละกินเมือง
มันให้กูมาพังเมืองเล่นปะเนี่ย เฮี้ยเมืองอะไรไม่รู้ขึ้นสนิมเนี่ยเฮ้ย
ก็ไปตีมันไง
อ๋อ กูฆ่าคนดิ เฮ้ยไอ้เฮี้ยนี่มันโหดอ่ะไม่เอามันโหดไอ้เฮี้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน อย่าโหดดิ กูมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วเฮ้ย
โอ้ย
เอากูยับยับเลยว่ะไอ้ก็อตซิลล่าตัวใหญ่เนี่ยเฮ้ยอย่ามาฆ่าเด็กดิ กูจะเป็นก็อตซิลล่า เบเบาะเลยว่ะ baby เลยว่ะเบเบาะเลยอะ เฮ้ยปิ๊กปิ๊กกูอยู่ด้วยปิ๊กปิ๊ก ช่วยกูหน่อยกูลากเพื่อนมาหาแล้ว
เป็นที่ไอ้ตัวเดิม
เออตัวเดิมที่นี่มันจะเอาให้ได้เลยอะ เออกูแตกมาแล้วเพื่อน
ดิ
กูลองไปที่ shop นี้มันมีอะไรกูซื้อมาโห600 Robux โหโคตรแพงเลย กูอยากเริ่มแบบเป็นมังกรแบบ สามหัวอะไรเลยอะ อาปาซ่านี่น่าจะเป็นผีพึ่งซึ่งปะวะ
ใครสู้กูอยู่วะ กาด ใครสู้
เดี๋ยวผมว่าผมจะหาแบบไอ้นี่ไงออก game pass ไอ้เหี้ย อันนี้เลเวล1โกจิล่า3ตัวนี้คือเลเวล1อันนี้ต้อง800แล้วเรามีเท่าไหร่กูมี300 ซื้อไม่ได้
ไม่ใช่เวลหนึ่งแต่พอเอาไปตีพอเราไปตีบ้านใช่ไหมเวลมันจะอัพขึ้นเรื่อย
เออ อ๋อเอ้ยอันนี้เวล4แล้วกูใช้ตัวนี้แหละเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปตีบ้านทุกคน แล้วเราก็จะมาซื้อตัวกันนะครับโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันอยู่ไหนกูจะไปตีบ้านแล้ว <laughs> skill มีไหม เย้ตัวนี้แหละเฮ้ยเชี่ยป้อมอะไรเนี่ยมีปืนใหญ่ด้วยทุบแม่งเลยทุ่ม นี่เชี่ยทุ่มทีหายเลย แสดงว่าตัวกูโหดแล้วเนี่ย ไม่400 บาทแล้วไม่400 บาทละ
มันอยู่ไหนวะ
ซื้อ700ไว้จะเอาไปซื้อ700กูเจอก็อตซิลล่ามาต่อยกันเนี่ยนั่นมันต่อยกันทำไม โห แล้ว3คืออะไรอ่ะ
ๆ skill ก็อตซิลล่า skill สองโคตรโหดอ่ะ มัน น่าจะพุ่ง
อ๋อเออ
มันจะปล่อยยาวเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอม้วนตัวหน่อยไอ้เหี้ยใครมันเผาเลยวะ เฮ้ยแล้วใครมันพ่นอะไรวะนั่นน่ะ ไม่ไหวละ นี่เดี๋ยวกูคำรามไปซะ สตาร์ทไปดิ
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยก็อตซิลล่ากูร้อง เว้ยยังเสียง ตรงเงินตะทองเลยวะเอ้ยเฮียไปเยี่ยเขาเฮีย ทุ่มใส่แม่งเลยทำไม เดี๋ยวกูช่วยก็อตซิลล่า ไม่ต้องยิงใส่กู
มันอยู่เมืองไหนวะ
เอ้ยกูอยู่เมืองไหนไม่รู้เนี่ยกูอยู่เมืองที่แบบไม่รู้ว่าเมืองไหน
เอออุลตร้าแมนหมุน
<laughs>
อุลตร้าแมนหมุน ใครว่าอุลตร้าแมนหมุน
เว้ยมันเหมือน ยิงพี่ไม่โดนหรอกน้อง จะเอากูเหรอเนี่ยเลือดเหลือ1,000น่าจะห้าวไง
อ๋อตรงนี้น้ำตก
อ๋อนี่ไงเฮียกูเกิดเกาะแบบโหเมืองโคตรใหญ่อะใกล้ๆภูเขาไฟเว้ย ไหน skill 3ไหนปล่อยดิ
ไม่ใช่ skill สอง skill สองที่มันเป็น
อ๋อ2คือปล่อยเช็คกูพ่นแล้วกูพ่นไฟแล้ว โอ้โห
เฮ้ยใครพ่นอะไรกูวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูน่าจะพ่นใส่มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่นจากพระราชวังกลายเป็นสนิมเลยวะ รอกูช้าก่อนรอพลังกูช้าก่อนโอเค skill 1คืออะไรอะ เงียบเงียบเงียบโหแดงแบบน้าด้าเลยวะ skill 3คืออะไรอะ อ๋อฟาดหาง skill R ร้อง เชฟวิ่งเร็วตัว T คืออะไรอะ โอ้ยคำรามนี่ว่าแต่กูชอบ skill 3ของตัวนี้สุดละเท่ดี
คือหนึ่งโคตรแรง
ใช่หรอ
ดู damage เลย
บ้านหลังนี้ก็อย่าอยู่ด้วยกัน งำ skill 2พ่นไฟ เป็นไงล่ะพ่นไฟ หายกูพ่นมาหาหมดอะ เป็นนัดเจอกันปะล่ะ นี่กูได้700แล้วโอ้โหต้น750เอ้ย760พอดี คอมุงก้าคืออะไรวะ กูได้มาละกูซื้อตัวแมงมุมมาละกดเพละ เออ แมงมุมยักษ์แน่เลยเป็นก็อตซิลล่ามันเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ย กูมาอยู่เมืองที่มีป้อมปราการแล้วกูเห็นตัวเขียวด้วยใครวะนั่นไอ้ปิ๊กกูมาช่วยมึงแล้ว โลไปกูเองไอ้ที่เนี่ยมันเคยทำกูไว้ โดนซะไอ้เหี้ยโดนซะ โหมาดิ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 
มันตีมาได้เหรอ
ตีกันได้ตีกันได้ โอ้ยมันจะเอากู
มันตีบ้านได้ไงตีมาได้
ไม่รู้ดิ แมงมุมมันเดินยากแท้วะ
ตัวมันใหญ่เลย
เฮ้ยกูคาไปทั่วแล้วเอ้า เฮ้ยเฮียก็อตซิลล่ามาไอ้ปิ๊กปิ๊กกูอย่างเนี้ยกูไม่ฆ่าแล้วกูไม่ฆ่าแล้วกูปล่อยให้มันต่อยกันเฮ้ย อ๋อแล้วคือเราฟาร์มเราดีกว่าฟาร์มส่วนตัวเราดีกว่า เพื่อนกูมาเจอมึงจนได้ป่ะปิ๊ก
เฮ้ยมีคนว่ายน้ำมา
เฮ้ย ตัวกระทองว่ายน้ำมาเฮ้ยใครว่ายน้ำวะ
โอ้ไม่ใช่ใคร
นี่โอเค
หน่อยว่าใคร
โอเค skill หนึ่งแรงสุดว่ะ
โอ้ว่ายน้ำเร็วเลยนี่
เชดนี่คือปล่อยกูปล่อยอะไรเนี่ย กูปล่อย เฮ้ยแมงมุมกูวิ่งโคตรเร็วอะเอ้ยกูลงน้ำด้วยดิเดี๋ยวกูลงน้ำด้วยดิ โอ้ยเฮียมุดเฮียแมงกะพรุนปะเนี่ยเฮียอย่างกับปลาหมึกเลยว่ะกูอะ
ปักอะไรเนี่ย ปั๊มดำเนี่ย
ไอ้ปิ๊กมึงดูกูดิ อยากกับแมงกะพรุนอะ คิดว่าน้ำเร็วจังวะ
มึงดูกูมุดดินเนี่ย
กูเป็นปลาหมึกปะวะ
มึงมุดน้ำเลยกูยังไม่รู้เลย
กูมาแล้วกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว พุ่งไปเลยพ่อพุ่งไปเลย งั้นมันไม่ขึ้นวะ
คิดดีๆพี่
ไม่มีมันไม่มีคองวะอยากได้คองว่ะ แบบก็อตซิลล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยบังคับยากเกิน
โอ้โหกูจมน้ำเลย กระโดดดิกระโดดอ๋อกระโดดได้ด้วยเฮ้ยกระโดดได้ด้วยมันไม่มีปล่อยใยยิงสไลเดอร์ยิงใยเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาทุกคน ฟันมือทั้งหมด
ใครก็ได้มาฆ่า
บิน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 แมงมุมกูบินไปแล้ว นี่ไงไอเด็กน้อย เสียงคำรามกูเป็นงี้วะ เฮ้ยมังกรนี่กูมาแล้วกูมาแล้วมึงทำเพื่อนกู
อะไรวะเนี่ยโห
โอ้โหลุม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 เฮียเฮียเฮีย
โหเข้ามา
กูตายกูตายกูตายไม่ใช่ว่ากูตายนั่นไง
กูยังอยู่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 
เจอเพื่อน เลือดเหลือ200หรออ๋อมันเป็นทีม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 โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮียนี่มันจะมาฆ่าเขาเว้ยเฮีย เฮียมันชอบมาฆ่าเขาเว้ยเฮียเนี่ยก็อตซิลล่าตัวอะไรไม่รู้นี่โดนกูซะ โดนกูซะ โอ้โหเข้าเมลเนี่ยนี่ จึกน้องกูตบไป เจอฝาแฝดกูตบไป
อ๋อซื้ออยู่นี่หาอยู่ว่าซื้ออยู่
เฮ้ยเฮียมันโดนลุมจะตายแล้วอ๋อ มึงโดนนะโดนซะนะเฮ้ยกูต่อยจะตายแล้วเว้ย ตายหนึ่ง เอ้าหน้ากูหน้าใครวะไอ้บิ๊กไอ้เฮีย
เนี่ย
โอเคก็เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะแบบไปฟาร์มให้ตัวซักโหดๆซะว่านะแบบ ตัวแบบโหดๆเลยโอเคทุกคนเจอกันผม
ส่งเกลือ
บาย